ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ คือปุ๋ยเคมีที่มีโพแทสเซียม เค โอ สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ผสมไนโตรเจน N และฟอสฟอรัส P เลยซึ่งมีข้อดีและประโยชน์เฉพาะทาง ดังนี้ ข้อดีของปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เพิ่มคุณภาพผลผลิต โพแทสเซียมช่วยเพิ่มความหวานความกรอบและความอร่อยของผลไม้ ทำให้ผลไม้มีสีสวยผิวดีเก็บได้นานไม่เน่าง่าย ช่วยให้พืชทนแล้งและโรคได้ดีขึ้น โพแทสเซียมช่วยควบคุมการเปิดปิดของปากใบ เสริมความแข็งแรงของเซลล์พืช เหมาะกับช่วงใกล้เก็บเกี่ยว ใช้เร่งคุณภาพผลผลิตก่อนเก็บเช่นทุเรียนลำไยมะม่วงมันสำปะหลัง อ้อย ช่วยในการเคลื่อนย้ายน้ำตาลภายในต้นพืช ทำให้พืชสะสมอาหารได้ดีเหมาะกับพืชหัวและผล พืชที่เหมาะกับปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ทุเรียนลำไยมะม่วง มะพร้าว อ้อยมันสำปะหลัง ข้าวโพด พืชผักบางชนิดเช่นกระหล่ำปลีพริกแตงโม ช่วงออกผล ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้ในช่วงต้นกล้าหรือเจริญเติบโต เพราะไม่มีไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ควรใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรอื่นในรอบการปลูกเพื่อให้พืชได้รับธาตุอาหารครบถ้วน อาจทำให้ดินเค็มหากใช้ต่อเนื่องโดยไม่ปรับปรุงดิน การใช้ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ กับทุเรียนถือว่าเป็นเทคนิคยอดนิยมในช่วงบำรุงผลและก่อนเก็บเกี่ยวเพื่อเพิ่มคุณภาพรสชาติและความสมบูรณ์ของผลซึ่งโพแทสเซียมมีบทบาทสำคัญมากในพืชตระกูลไม้ผลอย่างทุเรียน ประโยชน์ของปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ กับทุเรียน ช่วยเพิ่มความหวานเนื้อแน่นกรอบนุ่มของทุเรียน ช่วยให้ผลใหญ่น้ำหนักดีและสีเปลือกสวย ทำให้ผลทุเรียนเก็บได้นานและทนต่อการขนส่ง เสริมความแข็งแรงของต้นและผลลดการหลุดร่วง ช่วงเวลาที่ควรใส่ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ กับทุเรียน ควรใช้ในช่วงผลเริ่มโตจนใกล้เก็บเกี่ยว ประมาณ หกศูนย์เก้าศูนย์ วันหลังติดผลขึ้นอยู่กับพันธุ์ แนะแนวช่วงใส่ ใส่ครั้งที่หนึ่ง เมื่อผลมีขนาดเท่าลูกปิงปอง เร่งการพัฒนาขนาดผล ใส่ครั้งที่สอง ประมาณ สามสิบ วันก่อนเก็บเกี่ยว เพิ่มน้ำหนักความหวานและคุณภาพเนื้อ อัตราและวิธีใส่ โดยประมาณ อัตรา หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อต้น แล้วแต่ขนาดอายุของต้นและสภาพดิน วิธีใส่ โรยรอบทรงพุ่มแล้วคลุมด้วยใบไม้หรือรดน้ำตามทันที ถ้าทำสวนในระบบน้ำหยดหรือให้น้ำปุ๋ย fertigation สามารถละลายน้ำให้ผ่านระบบได้ง่าย แนะนำให้ใช้ร่วมกับอะไรเพิ่มเติม ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกเพิ่มโครงสร้างดิน ปุ๋ยสูตร แปด สอง สี่ สอง สี่ หรือ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ก่อนหน้าช่วยติดผลดี แคลเซียมโบรอนทางใบ เพิ่มคุณภาพเนื้อและลดผลแตก